สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูรูปถ่ายรวมพระเครื่องเมืองปทุมนะครับ เป็นเกจิเมืองปทุมนะครับ ที่มีอยู่ในการครอบครองของช่อง รีเจนซี่ CHANNEL FC นะครับ รูปแรกนะครับ เป็นรูปของเหรียญรุ่นสุดท้ายหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์นะครับ เป็นปีพ.ศ. 2508 นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญผิวเดิมๆนะครับ เป็นหลัง เขาเรียกว่าเหรียญหลังลายนะครับ ลายเสือนะครับ นี่นะครับ ข้างหลังเป็นรูปของยันมอญนะครับ แล้วก็เป็นแอ่งกระทะนะครับ ความชัดเจนและก็สวยงามมากนะครับ รูปต่อไปนะครับ เป็นพระเครื่องของหลวงปู่รอดวัดเกินนะครับ เป็นพิมพ์สองหน้านะครับ หน้านี้เป็นหน้าแรก เอกลักษณ์ชัดเจนนะครับ วงแขนของหลวงปู่รอดจะเป็นวงแขนขนานกับการขัดสมาธินะครับของเข่า ถ้าเป็นของวัดน้ำวนนะครับ จะเป็นวงแขนจะเป็นวงรีนะครับ ข้างๆจะเห็นเอกลักษณ์ชัดเจนนะครับ เนื้อจะออกปีนะครับ แล้วก็มีเนื้อผงแบบว่าเป็นก้อนๆสี่เหลี่ยม เป็นผงผสมผงบางขุนพรหมนะครับ ต่อไปหน้านี้เป็นหน้าที่สองนะครับ เอกลักษณ์ชัดเจนนะครับ ดูวงแขนนะครับ ขนานกับเข่านะครับ แล้วก็เนื้อองค์นี้จะออกโซนสีชมพูนะครับ ถ้าปิแบบนี้นะครับ ดูง่ายนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็มีก้อนของสมเด็จบางขุนพรหมนี่ชัดเจนมากนะครับ เป็นก้อนๆเยอะมากนะครับ ภาพต่อไปนะครับ เป็นภาพของตะกรุดโทนของหลวงปู่เสงวัดบางนานะครับ หลวงปู่เสงจะดังในเรื่องของพญาครุฑปีพ.ศ. 2522 เป็นเนื้อตะกั่วอาบทองแดงนะครับ องค์นี้เป็นตะกรุดโทนดูง่ายนะครับ อาบน้ำยางไม้นะครับ เอกลักษณ์ชัดเจนนะครับ ยางไม้ติดตรงตะกั่วนะครับ ตะกั่วเก่าจนเห็นขึ้น เกือบเห็นไขขึ้นนะครับ เอกลักษณ์ชัดเจนม้วนประมาณ 4-5 รอบนะครับ ภาพต่อไปเป็นภาพของพระสมเด็จ 9 ชั้นหลังเหรียญหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์นะครับ คาดกันว่าสร้างกันในปีพ.ศ. 2506 นะครับ เป็นพระสมเด็จหลังเหรียญนะครับ ผสมสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ เห็นเป็นก้อนๆอีกแล้วครับผม พระปทุมต้องมี องค์นี้จะฝังตะกรุด2ดอก เป็นตะกรุด ตะกั่วทุบนะครับ และก็หนามากนะครับโอ้โหสุดยอดครับพิมพ์นี้เป็นพระที่ เล่นกันเยอะมากนะครับ และก็นักเล่นพระสะสมพระเครื่องจังหวัดปทุม จะ แสวงหากันมากนะครับราคายังไม่แพงนะครับพระดีราคาไม่แพงนะครับ ต่อไปเป็นพระ ปิดตาหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์อีกแล้วครับเป็นเนื้อผง12นักษัตร เป็นพิมพ์ประกบนะครับประกบนะครับถ้าเนื้อออกลานแบบนี้นะครับดูง่ายมากครับ พระองค์นี้จะฝังตะกรุด2ดอกนะครับ เป็นเนื้อ ตะกั่ว ดอกหนึ่งและก็เนื้อทองแดง ดอกหนึ่งเขาเรียกว่าตะกรุดสาลิกานะครับ เนื้อหามวลสารสุดยอดครับดูความหนึบนุ่มนะครับ ต่อไปนะครับ เป็น พระสมเด็จหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์อีกแล้วนะครับ เป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับ เป็นพระที่ ถวาย ในหลวงร.9นะครับเป็นพระสมเด็จหลังลายเซ็นนะครับอายุ92ปีนะครับ องค์นี้ชัดเจนเนื้อหามวลสารนะครับ สุดยอดมากครับ พระรุ่นนี้ สร้างน้อยและหายากนะครับราคาตอนนี้ดีดขึ้นไปมากนะครับ ต่อไปนะครับเป็น พระปทุมอีกแล้วครับ พระ เหรียญ หลวงปู่เอี่ยมวัดโถงปทุมมาวาสนะครับติดแม่น้ำนะครับ ใครไปก็ต้องรู้นะครับเป็นเหรียญพัดยศนะครับปี2519นะครับถ้าคาดไม่ผิดนะครับ พี่ๆท่านใดมีความรู้ก็แนะนำได้นะครับ ด้านหลังจะเป็น แบบว่าเชื่อมประกบนะครับ เส้นตรงนี้ที่แตกไปคือว่าเส้นซุ้มจะประกบอยู่บนเส้นแตกนี้นะครับ จะไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ต่อไปมาดูครับ เป็นรูปถ่ายหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์อีกแล้วครับ สุดยอดมากครับเป็น รูปถ่ายที่ว่า นิยมอยู่นะครับ แต่ถ้านิยมสุดก็จะเป็น อาจจะเป็นเนื้อม่านลายแล้วก็ ภาพถ่ายสีขาวดำนะครับนิยมนะครับ ต่อไปเป็นพระปิดตาอาจารย์อัดวัดนบนนะครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์แปะทองเดิมนะครับเป็นเนื้อผงคุกลักครับ ดูเผินๆนี่อาจจะเป็นถึงอาจารย์เปิงได้ครับแต่ว่าด้วยเอกลักษณ์ชัดเจนครับ ทุกคนที่เป็นเล่นสายพระเครื่อง ของจังหวัดปทุมนะครับก็รู้ดีครับว่า พิมพ์แบบนี้แปะทองแบบนี้เป็นอาจารย์อับวัดน้ำมนต์แน่นอนครับ เป็นพระเนื้อผงคุกลักนะครับ ต่อไปเป็น หนุมานหลวงปู่เสงวัดบางนานะครับโอ้โหสุดยอดครับ เป็นพระที่หายากมากนะครับ องค์นี้ครับ เอกลักษณ์ชัดเจนสวยงามนะครับ นี่นะครับ โอ้โห ตอกสอเสือชัดเจนนะครับ สอเสือคือหลวงปู่เสงวัดบางนานะครับ ต่อไปโอ้โห มาดูนะโอ้โห สุดยอดครับ พระปิดตา พิมพ์นั่งยองหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์อีกแล้วครับ พิมพ์นี้จะเป็นพิมพ์แบบเหมือนวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับ แต่รุ่นนี้จะไม่มีฝังตะกรุดนะครับ นี่ดูด้านหลังครับ เนื้อลานอีกแล้วครับ พระหลวงพ่อเทียนนะครับ ส่วนมากจะลานนะครับ จากที่สังเกตมานะครับ สุดยอดนะครับ ต่อไปมานะปิดท้ายด้วย พระเนื้อดินนะครับ เป็นพระหลวงปู่หล่ำวัดก่างจังหวัดปทุมนะครับ เหรียญรุ่นแรกของท่าน องค์เป็นล้านนะครับ โอ้โห รุ่นนี้นี่ดูง่ายมากครับ โอ้โห สุดยอดครับ องค์นี้เป็นพระที่เคยผ่านมือนะครับ ตอนนี้ปิดไปแล้วครับ ขออนุญาตเจ้าของใหม่ด้วยนะครับ ดูด้านหลังครับ โอ้โห องค์นี้เกือบจะเป็นพระสี่เหลี่ยมที่หายากนะครับ เป็นองค์นี้ก็เป็นอีกองค์ครับ อยู่ในการครอบครองของรีเจนซี่เหมือนกันครับ องค์นี้ ก็คลิปนี้ถ้าใครถูกใจหรือไม่ถูกใจก็ขอโทษด้วยนะครับ ถ้าใครถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นพระอะไร ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วตะกรุดดอกนี้ลืม present ไปครับ ตะกรุดสามกษัตริย์หลวงปู่เสงวัดบางนาครับ ดอกนี้เป็นดอกที่อยู่ใน